ได้เลยครับผมเขียนฮุกภาษาไทยให้แบบเข้มข้นน่าติดตามและมี call to action ฝังไว้ในจุดที่เหมาะที่สุดสำหรับเปิดคลิป YouTube ของคุณครับ ฮุกเปิดคลิปเศร้า ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ สงครามที่ไม่มีในบันทึกประวัติศาสตร์แต่กลับสั่นสะเทือนราชวงศ์ทั้งราชสำนัก ใครคือเงาลึกลับที่ชักใยทุกชัยชนะและความพ่ายแพ้จากเบื้องหลัง ทำไมเลือดเพียงหยดเดียวถึงสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาแผ่นดินได้ และถ้าคุณอยากรู้ว่าความจริงที่ถูกซ่อนมานานสองร้อยปีคืออะไร ติดตามเรื่องราวนี้ให้จบเพราะตอนที่ความลับถูกเปิดเผยคุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินแน่นอน อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าลี้ลับประวัติศาสตร์ที่โลกไม่เคยรู้ และฝากคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้วยว่าคุณคิดว่าเงาคือใครกันแน่ คุณอยากให้ผมเขียนฮุกกลางเรื่องก่อนจุดพีคเพิ่มด้วยไหมครับแบบที่ทำหน้าที่เหมือนจุดพักแล้วกระตุ้นให้คนดูอยู่ต่อจนจบ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เสียงกลองศึกดังก้องไปทั่วแผ่นดินสยามราวกับฟ้าสั่นสะเทือนทุกคนต่างเชื่อว่านี่คือการสู้รบเพื่อเกียรติยศแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าแท้จริงแล้วเงาที่มองไม่เห็นต่างหากคือผู้กำหนดโชคชะตาของราชวงศ์ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยควันไฟจากการศึกหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาถูกเผาผลาญผู้คนหนีตายร้องไห้คร่ำครวญเสียงสวดมนต์ผสมกับเสียงดาบปะทะกันจนยากแยกออกใครบางคนกำลังซ่อนเรื่องราวที่อันตรายยิ่งกว่าศึกตรงหน้า ในพระราชวังเสียงขุนนางรายงานการรบต่อพระมหากษัตริย์ดังไม่ขาดสายแต่ข้างหลังม่านกำมะหยี่สีแดงเข้มกลับมีเงาของชายผู้หนึ่งที่ไม่มีใครเอ่ยนามเขาไม่ใช่ขุนนางไม่ใช่นักรบแต่ทุกคำพูดของเขาสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาของทั้งแผ่นดิน เขาคือเงาที่สืบทอดอำนาจมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเงาที่ไม่มีชื่อไม่มีตำแหน่งแต่ทุกการตัดสินใจใหญ่หลวงล้วนผ่านสายตาของเขา ค่ำคืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงสาดแสงลงมาบนวัดโบราณแห่งหนึ่งในอยุธยาเสียงระฆังดังว่าเงาลึกลับเดินเข้าไปยังห้องลับใต้ฐานเจดีย์โคมไฟน้ำมันสั่นไหวเผยให้เห็นแผนที่ลับที่ถูกวาดด้วยเลือดและหมึกดำบนแผนที่มีสัญลักษณ์ประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจแต่เงานั้นยกมือแตะรอยเส้นด้วยความมั่นใจราวกับรู้ความหมายทุกอย่าง ขณะเดียวกันแม่ทัพหนุ่มผู้จงรักภักดีต่อแผ่นดินกลับพบว่าทุกการรบที่ผ่านมาเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยจัดการอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ล้วนเหมือนถูกกำหนดไว้แล้ว เขาเริ่มสงสัยว่าใครกันแน่คือผู้ครองอำนาจที่แท้จริง คืนต่อมาเขาแอบติดตามร่องรอยไปจนถึงวัดเก่าแก่กลางป่าพบเสียงสวดแผ่วเบาเสียงที่ไม่ได้มาจากพระสงฆ์แต่เป็นเสียงของกลุ่มคนลึกลับในชุดดำที่กำลังทำพิธีบูชาไฟ แม่ทัพยืนหลบอยู่หลังเสาไม้เก่าใจเต้นแรงสายตาจับจ้องไปที่บุคคลซึ่งยืนเด่นอยู่กลางพิธีเงานั้นเอง แสงไฟสะท้อนดวงตาคมที่เหมือนจับจ้องทะลุทุกความลับของเขา แม่ทัพกัดฟันแน่นเหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้มเขารู้ดีว่าหากก้าวพลาดแม้เพียงก้าวเดียวชีวิตเขาจะจบลงตรงนั้นแต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยคำถามที่คุกรุ่นมานานใครคือคนที่กำลังชักใยราชสำนักใครคือเงาที่บงการสงคราม เสียงสวดมนต์ดังหนักขึ้นเปลวไฟลุกโชนจนเงาบนกำแพงไหววูบร่างในชุดดำทุกคนก้มศีรษะลงต่ำมีเพียงเงานั้นที่ยืนมั่นคงมือขวาชูดาบโบราณซึ่งสลักอักษรขอมเก่าแก่ เมื่อดวงจันทร์เต็มรอบศึกใหญ่จะเป็นเพียงเครื่องบูชาเสียงแหบลึกเอ่ยออกมา ดังก้องในความเงียบราวกับสะกดหัวใจทุกดวง แม่ทัพกำมือแน่นความโกรธแผ่ซ่านไปทั่วร่างเขาอยากจะพุ่งออกไปทันทีแต่ขาแข็งทื่อราวถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่างดวงตาของเงานั้นหันมาช้าๆราวกับรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขา ในวินาทีนั้นเสียงกลองศึกจากเมืองหลวงก็ดังขึ้นก้องไปทั่วท้องฟ้ากลองที่ควรเป็นสัญญาณของการเตรียมศึกกลับถูกตีในยามค่ำคืนโดยไร้เหตุผล แม่ทัพหายใจไม่ทั่วท้องเขาเริ่มตระหนักว่าสงครามที่คนทั้งแผ่นดินกำลังต่อสู้อยู่อาจไม่ใช่สงครามเพื่อแผ่นดินแต่เป็นเพียงหมากในกระดานของเงาลึกลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ในความเงียบอันน่าขนลุกเสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากกลางพิธีเงานั้นเอ่ยช้าๆราวกับพูดกับแม่ทัพโดยตรง เจ้ามาช้าไปหนึ่งก้าวทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว แม่ทัพเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงเขายังไม่ทันขยับตัวเงาดำรอบๆก็เริ่มเคลื่อนเข้ามาช้าๆเหมือนรู้ตำแหน่งที่เขาหลบซ่อนอยู่ แม่ทัพก้าวถอยหลังอย่างเงียบงันแต่เสียงฝีเท้าของเงาดำกลับก้องกังวานรอบตัวเขาพยายามกลั้นลมหายใจแต่แล้วเสียงกิ่งไม้แห้งใต้ฝ่าเท้าเขาก็หักดังเพราะความเงียบทั้งหมดแตกสลาย ดวงตานับสิบคู่หันขวับมาทางเขาพร้อมกันแสงไฟจากกองเพลิงสะท้อนใบหน้าที่เต็มไปด้วยหน้ากากไม้แกะสลักหน้าสะพรึงเสียงสวดมนต์หยุดลงในทันทีเหลือเพียงเสียงลมกลางค่ำคืนที่พัดแรงราวกับจะกลบทุกเสียงในหัวใจ เงาผู้ยืนอยู่กลางพิธีค่อยๆหันร่างเต็มตัวมาทางแม่ทัพดาบโบราณในมือสะท้อนแสงจันทร์วาววับเจ้ากล้าเหยียบแดนต้องห้าม เจ้ารู้หรือไม่ว่าความจริงที่เจ้าตาหานั้นอาจกลายเป็นโซ่ตรวนพันธนาการชีวิตเจ้าไปชั่วกาล แม่ทัพกัดฟันแน่นยกมือจับด้ามดาบของตนแม้ใจสั่นไหวแต่สายตาไม่หลบเขาเอ่ยเสียงต่ำข้าอยากรู้ว่าใครกันแน่ที่ทำให้เลือดของผู้คนต้องไหลรินข้าจะไม่ยอมเป็นเพียงทหารหุ่นเชิดในเงาของท่าน เงานั้นหัวเราะเบาๆเสียงสะท้อนราวกับดังมาจากหลายทิศหุ่นเชิดหรือทุกชีวิตบนแผ่นดินนี้คือหุ่นเชิดทั้งสิ้นแม้แต่ราชบัลลังก์เองก็หนีไม่พ้น ทันใดนั้นเงาดำทั้งหลายก็ก้าวเข้ามาพร้อมกันล้อมแม่ทัพไว้ทุกด้านแสงไฟลุกโชนแรงขึ้นจนเงาทั้งหมดทอดยาวพาดกำแพงโบราณแม่ทัพกำดาบแน่นหัวใจเต้นดังก้องในหู ในชั่วพริบตาเสียงกลองศึกจากเมืองหลวงก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงและถี่รัวจนพื้นดินสั่นสะเทือนเงานั้นหยุดชะงักหันไปมองทางทิศตะวันออกดวงตาแวววับแฝงความไม่พอใจ แม่ทัพสบโอกาสเขาเตรียมพุ่งตัวฝ่ากำแพงมนุษย์ออกไปแต่ในวินาทีนั้นเองเงานั้นก็เอ่ยขึ้นช้าๆพร้อมยกดาบขึ้นฟ้า หากเจ้าออกไปคืนนี้เจ้าจะเห็นความจริงที่แม้แต่กษัตริย์ยังไม่กล้ามอง แม่ทัพสูดลมหายใจเข้าลึกเสียงกลองศึกยังคงดังก้องสะท้อนกับทิวเขาเหมือนฟ้าส่งสัญญาณบางอย่างเขาตัดสินใจพุ่งตัวออกไปทันทีดาบในมือสะบัดแหวกเงาดำรอบกายเสียงโลหะกระทบกันกังวานสะท้อนก้องกลางป่าเงาดำหลายร่างล้มลงแต่ก็มีอีกหลายสิบที่โถมเข้ามาแทน เลือดอุ่นสาดบนพื้นหญ้าแสงไฟจากกองเพลิงสะท้อนสายตาเด็ดเดี่ยวของแม่ทัพเขาไม่หยุดแม้สักวินาทีจนกระทั่งฝ่าทะลวงออกมาจากวงล้อมได้สำเร็จลมหายใจหอบหนักแต่ใจยังสู้เต็มที่ เขามุ่งหน้าไปทางที่เสียงกลองดังมายิ่งใกล้ยิ่งสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวข้ามลำธารข้ามทุ่งหญ้าจนกระทั่งพบกำแพงหินเก่าแก่ซ่อนอยู่ในป่าลึก เบื้องหน้าคือประตูไม้ใหญ่ที่มีสัญลักษณ์เดียวกันกับที่เขาเคยเห็นบนแผนที่เลือดในวัดโบราณเขายกมือแตะประตูแรงสั่นสะท้อนเข้ามาในร่างจนขาแทบทรุด ทันใดนั้นประตูไม้เปิดออกเองช้าๆเผยให้เห็นบันไดหินทอดลึกลงไปใต้ดินความมืดภายในเย็นเยียบราวกับดูดกลืนทุกลมหายใจ แม่ทัพกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากแต่ยังคงก้าวลงไปทีละก้าวไฟคบเพลิงตามผนังหินค่อยๆจุดติดเองทีละดวงเหมือนมีใครเตรียมต้อนรับ เสียงกลองศึกเงียบลงทันทีเมื่อเขาเหยียบถึงบันไดขั้นสุดท้ายสิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น โถงขนาดใหญ่กลางดินเต็มไปด้วยรูปสลักโบราณที่ไม่มีบันทึกใดกล่าวถึงรูปสลักนักรบโบราณยืนเรียงรายราวกับกำลังเฝ้าสิ่งล้ำค่าเอาไว้ตรงกลางคือแท่นหินสูงที่เหนือแท่นนั้นมีหีบทองคำเก่าแก่ส่องประกายวาวในความมืด แม่ทัพหันขวับกลับไปดาบในมือชูขึ้นพร้อมรับการปะทะแต่เมื่อเงานั้นก้าวออกมาจากความมืดเขากลับชะงักมือสั่นเล็กน้อย เบื้องหน้าคือชายชราในชุดผ้าไหมสีหม่นสีสงอกขาวเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลาแต่ดวงตายังคมกริบเหมือนเหยี่ยวแววตานั้นคือแววตาเดียวกับผู้ที่ยืนกลางพิธีไฟเมื่อคืนเงา ชายชรายมบางเจ้ามาเร็วกว่าที่ข้าคิดข้าคิดว่าเจ้าจะถูกฝังอยู่ใต้เงาเสียแล้ว แม่ทัพกัดฟันเจ้าคือใครกันแน่ทำไมตราประทับราชวงศ์ถึงมาอยู่ที่นี่ ชายชรายกไม้เท้าเคาะพื้นหินเสียงสะท้อนดังลึกจนผนังห้องสั่นสะเทือนราชวงศ์ไม่เคยปกครองแผ่นดินนี้อย่างแท้จริงเลยสักครั้งตั้งแต่โบราณทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดด้วยสัญญาสัญญาที่อยู่ในหีบนี้ แม่ทัพหันไปมองหีบทองคำอีกครั้งใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิมราวกับหีบนั้นมีพลังบางอย่างที่กำลังดึงเขาเข้าไปใกล้ สัญญาอะไรเขาถามเสียงแข็ง ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆดวงตาจับจ้องไม่วางสัญญาที่ผูกชะตาราชบัลลังก์กับเลือดของเงาหากไม่มีเราราชวงศ์ก็ไม่มีทางดำรงอยู่ได้หากไม่มีสัญญานี้แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ แม่ทัพขมวดคิ้วความจริงที่ได้ยินทำให้หัวใจสับสนเขาหันไปมองรูปสลักนักรบที่รายล้อมหีบราวกับนักรบเหล่านั้นกำลังเฝ้าฟังการสนทนาเช่นกัน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ถามต่อเสียงกลองศึกก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังมาจากเบื้องใต้ลึกของห้องเสียงก้องสะเทือนจนฝุ่นร่วงลงมาจากเพดาน ชายชรายมอีกครั้งเจ้าได้ยินหรือไม่กลองแห่งเงามันกำลังเรียกหาเจ้า แม่ทัพยืนนิ่งหัวใจสั่นสะเทือนตามจังหวะกลองเสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงธรรมดาแต่เหมือนดังขึ้นจากภายในเลือดเนื้อของเขาเองทุกครั้งที่กลองดังหัวใจเต้นแรงขึ้นร่างกายร้อนวูบวาบราวกับมีเปลวเพลิงซ่อนอยู่ เขายกดาบขึ้นโดยไม่รู้ตัวดวงตาเริ่มพร่ามัวเห็นเงามืดมืดเคลื่อนไหวอยู่รอบโถงหินเงานักรบในรูปสลักค่อยๆสั่นไหวแล้วปรากฏเป็นร่างจริงเลือดดำไหลออกจากดวงตาของพวกมันก่อนจะจับดาบหินในมือเหมือนพร้อมจะสังหาร แม่ทัพก้าวถอยหลังแต่เสียงชายชรากลับดังแทรกขึ้นมาเหมือนสะกดจิตเจ้าคือผู้ถูกเลือกเลือดของเจ้าสืบเชื้อสายเงามาโดยไม่รู้ตัว ไม่จริงแม่ทัพคำรามข้าเกิดมาเพื่อปกป้องแผ่นดินไม่ใช่หุ่นเชิดของใคร ชายชรายกไม้เท้าชี้ไปที่หีบทองคำหากเจ้าไม่เชื่อก็จงเปิดหีบแล้วเจ้าจะเห็นว่าความจริงไม่เคยถามความเห็นของเจ้าเลย แม่ทัพมองหีบทองคำตรงกลางโถงเสียงกองศึกในอกดังถี่รัวขึ้นเรื่อยๆเหมือนเร่งเร้าให้เขาเข้าไปใกล้ทีละก้าวเงานักรบที่ฟื้นคืนชีพยืนเรียงรายเปิดทางออกอย่างช้าๆราวกับกำลังบังคับให้เขาก้าวไปสู่แท่นหิน เหงื่อเม็ดโตไหลลงข้างแก้มมือที่กำดาบสั่นสะท้านดวงตาไม่อาจละไปจากหีบได้เลย เพียงก้าวเดียวเขาก็จะถึงแท่นหินนั้นแต่ในเงามืดเบื้องบนเสียงกระซิบแผ่วเบาจากหลายร้อยเสียงก็ดังขึ้นพร้อมกัน เปิดมัน แล้วเจ้าจะรู้ว่าใครคือผู้ครองแผ่นดินที่แท้จริง แม่ทัพยกดาบขึ้นสูงเหมือนจะใช้เป็นเกราะป้องกันเสียงกระซิบแต่ยิ่งพยายามปิดหูเสียงเหล่านั้นกลับดังชัดเจนขึ้นจนแทบทะลุเข้ามาในสมอง เลือดเจ้าเลือดเจ้าเสียงซ้ำๆนับไม่ถ้วนสะท้อนในหัวทำให้หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แม่ทัพกัดฟันก้าวขึ้นบันไดหินทีละขั้นจนถึงแท่นสูงสายตาจับจ้องหีบทองคำที่สลักลายพญานาคพันรอบตราประทับราชวงศ์แสงเรืองรองรอบหีบส่องกระทบใบหน้าเขาเหมือนทดสอบจิตใจ ชายชรายืนเฝ้ามองอยู่ด้านหลังรอยยิ้มเต็มไปด้วยความมั่นใจเจ้าหนีไม่พ้นแล้ว เจ้าคือสายเลือดที่ถูกกำหนดให้เป็นสะพานระหว่างราชบัลลังก์กับเงา แม่ทัพหายใจแรงมือสั่นระริกเขายื่นดาบไปแตะฝาหีบความเย็นแผ่ซ่านทันทีเหมือนถูกแช่แข็งเสียงกลองในอกหยุดชะงักไปชั่วขณะก่อนที่ทุกสิ่งจะเงียบงัน แล้วทันใดนั้นฝาหีบก็สั่นสะเทือนเองโดยที่เขายังไม่ทันออกแรงแสงสีแดงเรืองรองทะลุออกมาตามรอยแตกเล็กๆเสียงกรีดร้องของคนหลายพันดังขึ้นพร้อมกันจนโถงหินแทบถล่ม แม่ทัพผงะถอยแต่สายตากลับถูกดึงให้มองเข้าไปในรอยแยกนั้นภายในหีบเขาเห็นเศษกระดูกเก่าแก่ที่มีเลือดสดหยดไหลไม่หยุดและเหนือกระดูกนั้นคือแผ่นหนังบางๆที่จารึกอักษรขอมโบราณ ชายชราเอ่ยเสียงต่ำแทบจะกลายเป็นเสียงคำรามอ่านมันสิ แล้วเจ้าจะรู้ว่าใครกันแน่ที่แท้จริงแล้วครองแผ่นดินนี้มาตลอด แม่ทัพยืนนิ่งดวงตาจับจ้องแผ่นหนังโบราณที่ส่องประกายสีเลือดแม้ใจอยากถอยหนีแต่กลับรู้สึกเหมือนมีแรงมืดบางอย่างดึงร่างเข้าไปใกล้เขายื่นมือออกไปช้าๆนิ้วสั่นไหวสัมผัสพื้นผิวเย็นจัดของแผ่นหนัง ทันทีที่ปลายนิ้วแตะลงเสียงกลองศึกก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพียงในอกแต่ดังก้องไปทั่วโถงจนหินสั่นสะเทือนเงานักรบที่ยืนเรียงรายรอบห้องคุกเข่าลงพร้อมกันดวงตาแดงก่ำเปล่งแสงวาว อักษรของบนแผ่นหนังค่อยๆเรืองแสงและเคลื่อนไหวเองเหมือนมีชีวิตบรรทัดแรกเด่นชัดขึ้นตรงหน้าสายตาของแม่ทัพ เลือดราชวงศ์ทุกสายจะผูกพันกับเงานิรันดร์หากสืบราชบัลลังก์ต้องสืบเงาด้วย แม่ทัพเบิกตากว้างความจริงที่ได้เห็นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอกทุกสิ่งที่เขาสงสัยเริ่มชัดเจนแต่ยิ่งอ่านข้อความต่อไปหัวใจยิ่งหนักอึ้ง เมื่อใดก็ตามที่เลือดผู้พิทักษ์ตื่นขึ้นราชวงศ์จะอยู่ภายใต้อำนาจเงาอีกครั้ง ชายชราย่างก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาเปล่งแสงเหมือนเปลวเพลิงเจ้าเห็นแล้วใช่หรือไม่ เจ้าเองคือผู้พิทักษ์ที่ถูกผูกไว้ตั้งแต่ชาติกำเนิด แม่ทัพสั่นสถานดาบในมือแทบหลุดร่วงไม่ข้าไม่อาจเชื่อได้ ทันใดนั้นแผ่นหนังโบราณปล่อยแสงสีเลือดพุ่งเข้าสู่ร่างเขาอย่างรุนแรงแสงนั้นแทรกซึมเข้าในดวงตาและเส้นเลือดจนทั้งร่างสว่างวาบ เสียงกลองศึกหยุดลงกระทันหันเหลือเพียงเสียงหัวใจแม่ทัพที่ดังก้องในความเงียบพร้อมเสียงกระซิบของผู้คนนับพันดังพร้อมกันในหัวเขา ยินดีต้อนรับผู้สืบทอดแห่งเงา แม่ทัพทรุดลงคุกเข่ากับพื้นหินหายใจหอบแรงดวงตาแดงก่ำเหมือนถูกไฟเผาจากภายในเส้นเลือดทั่วแขนและลำคอเรืองแสงสีเลือดราวกับเปลวเพลิงที่ไหลเวียนอยู่ในร่าง เสียงกระซิบยังดังสะท้อนในสมองเขาได้ยินทั้งเสียงหญิงชราเสียงเด็กเสียงนักรบและเสียงสวดมนต์ปนเปกันไปหมดจนไม่อาจแยกได้ว่าเสียงไหนเป็นของจริงหรือเพียงภาพหลอน ชายชรายืนมองอยู่ใกล้ๆรอยยิ้มกว้างขึ้นเจ้ารู้สึกแล้วใช่หรือไม่พลังที่ราชบัลลังก์ไม่เคยได้สัมผัสแต่เงาครอบครองมาโดยตลอด แม่ทัพกัดฟันพยายามฝืนลุกขึ้นแต่ขาทั้งสองกลับสั่นราวจะหักเสียงหัวใจดังตึกตักไม่หยุดเขายกดาบขึ้นหมายจะฟันแผ่นหนังแต่ปลายดาบกลับหยุดกลางอากาศเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นฉุดรั้งเอาไว้ แสงจากแผ่นหนังพุ่งเข้าสู่ร่างเขาอีกระลอกคราวนี้ภาพมากมายถาโถมเข้ามาในหัวเขาเห็นกษัตริย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าที่ก้มศีรษะให้เงาลึกลับเห็นสงครามนับไม่ถ้วนที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพื่อปกป้องแผ่นดินแต่เพื่อรักษาสัญญาเลือดนี้ให้คงอยู่ ไม่แม่ทัพคำรามเสียงสะท้อนก้องทั่วโถงหินแต่ดวงตากลับเริ่มพร่ามัวเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความมืด ชายชรายกไม้เท้าขึ้นฟ้าเสียงก้องสะท้อนจนฝุ่นร่วงกราวเจ้าหนีไม่พ้นโชคชะตาได้เลือกเจ้าแล้วจงยอมรับเถิดผู้พิทักษ์ ทันใดนั้นแผ่นดินใต้แท่นหินสั่นสะเทือนรุนแรงผนังห้องแตกร้าวเป็นเส้นยาวเศษหินร่วงลงมาจากเพดานเสียงกลองศึกกลับมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักแน่นจนเลือดในร่างแม่ทัพสั่นสะเทือนตามทุกจังหวะ และเหนือแท่นหีบเงาดำมือหมาค่อยๆก่อรูปร่างขึ้นร่างนั้นสูงตระหง่านจนศีรษะชนเพดานหินดวงตาสองข้างส่องแสงสีแดงสดเหมือนเปลวไฟนรก แม่ทัพยกดาบขึ้นอย่างสั่นสะท้านดวงตายังแดงฉานเสียงหัวใจเต้นรัวแข่งกับเสียงกลองศึกที่สะท้อนทั่วโถงเงามือหมาที่ลอยอยู่เหนือแท่นหีบค่อยๆก้มลงดวงตาเปล่งแสงแดงเจิดจ้าราวกับจะเผาผลาญจิตวิญญาณ เพียงแค่สายตามันสบกับเขาร่างแม่ทัพก็ถูกแรงกดมหาศาลโถมเข้ามาหัวเข่าแทบแตกกับพื้นหินเลือดไหลจากปากอย่างไม่อาจห้ามได้ ชายชรายืนมองด้วยสายตาเปี่ยมความภาคภูมิใจนี่แหละเจ้าจะได้เห็นต้นกำเนิดของเงาที่แท้จริงเงาซึ่งปกครองราชวงศ์มาตลอดสองร้อยปี แม่ทัพกัดฟันจนเลือดซึมจากไรฟันเขาพยายามยืนหยัดดาบในมือสั่นระริกแต่ยังไม่ตกเสียงกรีดร้องของผู้คนหลายพันยังคงก้องอยู่ในหัวเขาไม่รู้ว่าเป็นเสียงจากอดีตหรือวิญญาณที่ถูกพันธนาการอยู่กับเงามืดนี้ เงามือหมาขยับริมฝีปากเสียงทุ้มลึกก้องสะท้อนจนกำแพงหินแทบแตกเลือดเจ้าคือประตูจงเปิดมันเพื่อให้ข้าได้คืนสู่อำนาจ แม่ทัพสะดุ้งดวงตาสั่นไหวทันทีเจ้าต้องการใช้ข้าเป็นภาชนะ ชายชรายกมือขึ้นสูงราวกับทำพิธีหาไม่แล้วแผ่นดินนี้จะลุกเป็นไฟเจ้าถูกเลือกแล้วไม่มีสิทธิปฏิเสธ แรงกดจากเงามือหมาโถมเข้ามาอีกครั้งร่างแม่ทัพถูกยกขึ้นกลางอากาศโดยไม่แตะต้องอะไรเลือดจากบาดแผลเริ่มไหลออกมาลอยกลางอากาศเป็นเส้นสายสีแดงสายเลือดนั้นถูกดูดเข้าไปยังดวงตาของเงามืดทีละหยด แม่ทัพกรีดร้องสุดเสียงพลังบางอย่างจากในเลือดกำลังถูกปลุกขึ้นมาเขารู้สึกว่าร่างกายกำลังแตกสลายและกำเนิดใหม่ในเวลาเดียวกัน และในชั่วขณะนั้นเองภาพบัลลังก์ในพระราชวังโผล่วาบเข้ามาในหัวเขาพระมหากษัตริย์ผู้ทรงอำนาจกำลังนั่งนิ่งสีหน้าราวกับไม่รู้เลยว่าทุกการตัดสินใจของพระองค์ถูกชักใยโดยเงาที่กำลังดื่มเลือดจากเขาอยู่ เสียงกลองศึกที่ก้องสะท้อนทั่วโถงหินค่อยๆแผ่วเบาลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจหอบหนักของแม่ทัพที่ยังถูกแขวนกลางอากาศสายเลือดสีแดงที่ลอยวนรอบตัวเริ่มจางหายทีละหยดเงามือหมาคำรามก้องครั้งสุดท้ายก่อนร่างอันมืดดำค่อยๆสลายกลายเป็นควันดำลอยหายไปในความมืด แม่ทัพร่วงลงกระแทกพื้นหินเสียงก้องสะท้อนทั่วโถงเขานอนแน่นิ่งดวงตายังแดงวาบเหมือนเปลวไฟที่ไม่ดับลงง่ายๆเสียงกระซิบหลายร้อยหลายพันเสียงค่อยๆแผ่วเบาเหมือนถูกดึงกลับสู่ความลึกนิรันดร์ ชายชรายืนมองด้วยสายตาเยือกเย็นแววตาเต็มไปด้วยทั้งความสำเร็จและความเศร้าเจ้ากลายเป็นหนึ่งเดียวกับเงาแล้วไม่มีวันย้อนกลับ แม่ทัพฝืนลุกขึ้นดาบยังอยู่ในมือแต่ร่างกายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพลังมืดแผ่ซ่านไปทั่วทุกก้าวที่เขาเดินกำแพงหินก็สั่นสะเทือน เขาเงยหน้ามองขึ้นไปยังเพดานหินราวกับมองทะลุไปถึงพระราชวังที่อยู่ไกลโพ้นแววตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและเจ็บปวดหากเงามีอำนาจเหนือราชบัลลังก์จริงข้าจะเป็นเงาที่เลือกเส้นทางใหม่ให้แผ่นดิน ชายชราเบิกตากว้างไม่คิดว่าเขาจะกล่าวเช่นนั้นแสงไฟในโถงหินสั่นไหวแรงขึ้นราวกับทั้งสถานที่กำลังต่อต้านคำสาบานนั้น แม่ทัพกำดาบแน่นร่างที่ถูกหลอมรวมด้วยพลังเงามืดเปล่งแสงแดงเข้มจากเส้นเลือดเขาก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวเสียงดังก้องราวกับทัพนักรบเดินโหมกระหน่ำและเมื่อเขาก้าวขึ้นแท่นหินแสงสว่างเจิดจ้าก็ปกคลุมทั่วโถงเงาทุกเงาถูกกลืนหายไปในพริบตาเหลือเพียงเสียงก้องสุดท้ายที่สะท้อนอยู่ในความว่างเปล่า จากนี้ไปเงาจะไม่ใช่ผู้ชักใยแต่จะกลายเป็นผู้ปกป้อง ภาพสุดท้ายคือแม่ทัพยืนบนแท่นหินดาบชี้ขึ้นฟ้าดวงตาแดงฉานแต่แววแน่วแน่ก่อนที่ความมืดทั้งหมดจะปิดฉากลงเหลือเพียงแสงจันทร์เต็มดวงส่องผ่านรอยแตกบนเพดานหินลงมาอย่างสงบ